Well, good evening to you and uh, welcome on this.
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองแบบการแข่งขันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ ระหว่างเบิร์นลีย์ครับกับเชลซีครับ วันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับ ก็แข่งขันจริงครับช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับหลังพักเบรกทีมชาติ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ สามารถรับชมผ่านช่องทางโมโนแม็กซ์ได้ครับ วันนี้ชมเกมแมตช์จำลองผ่านฟุตบอล สองพันยี่สิบเอ็ด กันก่อนครับ ตารางงานตอนนี้เนี่ยเชลซีอันดับสามครับ ส่วนเบิร์นลีย์ครับอันดับสิบเจ็ดครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับเบิร์นลีย์ครับ สถิติย้อนหลังเนี่ยการเจอกันของสองทีมเนี่ยเชลซีชนะหนึ่งครับ เสมอหนึ่งครับ มาดู line up กันครับ เริ่มกันจากเจ้าบ้านกันก่อนเบิร์นลีย์ครับ เบิร์นลีย์ทีมน้องใหม่ครับจากพรีเมียร์ลีกมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ หน้าเป้าเป็นเดฟอสเตอร์ซ้ายแอนโทนีขวาเอสเวิร์ด รุ้งกลางเป็นฮันบาเมสรีครับ ตัวรับเป็นอูซูกับฮาแลนด์ครับ สับตูมาตินรัฟกา ฝั่งเชลซีทีมเยือนครับ มาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะไปเป็นเชลเปโดครับ ซ้ายเป็นกราโชขวาเป็นเรนโดครับ ตัวลุกเป็นเอนโซเฟอร์นันเดส ตัวรับเป็นแคสเซโดกับลาเวียครับ
It's a it's a popular match to
เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นชาโลบากับโฟฟาน่าครับ ซ้ายคุริยาขวาดิสเจมส์สามประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับ
It's just extremely
เชลซีนี่ฟอร์มดีวันดีคืนครับช่วงนี้ เกมเริ่มครับเป็น เบรนท์ฟอร์ดครับขออภัยครับเป็น
There's the whistle.
เบอร์ลี่ครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual?
ขี่ลุยก่อนซ้ายไปขวาครับ ชุดสีดำ ครับ
Well, I think we've all been hugely impressed by Wesley Fofana,
เชลซีมา ในชุดสีน้ำเงิน
Peter. Um, you know, he came to England at the age of eighteen and adapted amazingly well.
มาครับ จังหวะนี้ชโลบา ถือหลังมาครับ ซันเชส
And he has great ability in terms of his pace, his strength, his ability to cover the ground.
ดูเชิญกัน ไปก่อนครับ ช่วงครึ่งแรก
Okay,
มาครับชอไปโด
interesting.
ชอไปโดไป เองครับแหมจะแหวกสามไม่ผ่านครับ
Foot in. Forward quickly.
โอ้โหเล่นยากเกินไป แล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้
Dashing forward at pace.
โอ้โดนครับ
Fernandez. James.
เนโต เนโตแหมช้าเกินไปจังหวะสุดท้ายครับ
Well, the defence got the better of him this time, but they've still got to go again.
โยนยาว มา ลูกนี้โฟฟาน่าไม่ได้
James.
ไหลมาลูกนี้ครับแอนโทนี มาลูเจม
James. Pedro Neto.
มาแล้วครับโยน
Pedro Neto with the delivery.
มาลูกนี้ตกที่หน้ามาครับเอนโซ
Caicedo.
มอยเซสไคเซโดครับเปิดมาเบาๆไม่ถึงนี่ต่างหากครับ
Cucurella. Gets good distance on it.
ไปที่เอนโซ ลาเวียครับ ช่วง สิบ นาทีนี่
Pedro Neto.
เป็นบอลของเชลซีทั้งหมดเลยครับ เนโต้
Gorgeous control on that.
เปิดมาลูกนี้ยังไงครับไม่ได้
Had to be done.
แอนโทนีครับเตะมาที่โอโคชูครับ ยกยาวมาจะให้เลมฟอสเตอร์
He saw that
จังหวะนี้บอลออกข้างครับเป็นบอลทุ่มครับ
for a throw.
เบลลี่ทุ่มก็มาครับ มาที่โกชูบู โกชูบูไหลมาตรงกลางที่การเล่นเตะลอดขามาไม่ผ่านแล้วเป็นกานาโชครับ เชลซีมาแล้วสามตัวสี่ตัวครับลูกนี้เอนโซเสียบอลตรงกลางครับ มาที่เลฟอสเตอร์ออกซ้ายมา แอนโทนี
And now they can launch a counter.
แอนโทนียังไงครับเปิดมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยครับ กานาโชออกบอลเร็วครับจังหวะนี้ไปที่เคเดล กาเลน กานาโชได้อีกแล้วครับ เปโดเนโต้ครับชาเปโด
Pedro Neto.
เนโต้ยังไงครับจังหวะนี้ไหลมาที่ลาเวียลาเวียล็อกไม่ผ่านครับเคเดลตัดได้
Foster
ฟอสเตอร์ครับ โอ้แล้วหลุดแล้วตรงกลางเอสเวิร์ดอ้าวเอาชนะไปได้อือจังหวะสุดท้ายนี่
the ball.
คูคูเรย่าครับช่วยไปได้ครับ
Sit forward. And here's Pedro.
มาครับเน เนโต้ทางขวาครับ
Pedro Neto.
ดิสเจม ดิสเจมคืนมาที่ลาเวีย เดี๋ยวซีก็บุกไม่ได้ครับมาแล้วครับเจมเปิดมาติดบล็อกแล้วเอนโซ จังหวะสุดท้าย
Heaves it forward.
ไปจับบอลนานเกินครับ
Chelsea have it back and they can go again.
ไม่ยิงตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ
Both sides have actually looked poor going forward. We've hardly seen anything meaningful.
มาครับ ไม่ได้กาเลน เอ็ดเวิร์ด
Edwards.
ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับของครึ่งเวลาหลัง วอลเกอร์
Walker.
วอลเกอร์ไหลมาที่คาเลนยกมาฮันนิบาลเมสรีไปเสียบอลอ้าวฟรีคิกระยะอันตรายครับเอาละครับต้องดูกันแล้วครับ
And do nothing
โฟฟาน่าครับ
to score. Obviously, he's not going to allow that.
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
There could be trouble here.
ทีมรองบอลอย่างเบิร์นลี่ครับอันดับสิบเจ็ด
Cards in his pocket.
กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่าง บ้าคลั่งเลยครับแหม มาครับฟรีคิกลูกนี้ครับเอ็ดเวิร์ดครับ บุกน้อยกว่าปั่นโค้งเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ เอาละครับเบอร์ลี่ขึ้นนำไปก่อนนะครับโอ้โหโดนจนได้นะครับสำหรับเชลซีครับบุกอยู่ดีๆ โอ้โหเหนือกว่าทุกอย่างครับยี่สิบสี่นาทีครับ โดนลูกสวนกลับของเบอร์ลี่ครั้งเดียวครับเสียฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษแล้วโดน ปั่นฟรีคิกอันเฉียบคมเข้าไปครับโอ้โหแล้วเลยกำแพงมานิดเดียวครับแล้วพุ่งเข้าไปเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เบอร์ลี่ขึ้นนำเชลซีครับ
So we have
นาทียี่สิบห้าครับ
And that ought to be the trigger
โอ้เชลซีนี่
Entertaining game from here on.
หนาวร้อนๆเลยครับแหม ไกเซโดให้มา ลาเวีย สวยครับ ล็อกมาทางซ้ายที่กานา โชเปิดมาโขกลูกนี้โอ้โหเหมือนข้ามคานครับ
Options out wide.
เอาครับได้คืนมาบ้างครับสำหรับจอเปโดครับ
João Pedro brilliantly anticipated the delivery, and he'll be annoyed it didn't lead to more.
จังหวะจบลูกนี้หม่งข้าม คานออกไป นี่ครับ เปิดจากลาเวียกานาโชครอสเข้ามาเราได้หม่งด้วยครับแหม ยังไม่ตรงกรอบแล้วก็โด่งเกินไป เปิดมาครับลูกนี้ฟอสเตอร์ หม่งเช็ดมาลูกนี้ครับจะให้ฮันนิ
Last-ditch defending, but that'll do.
บาลเมสรี แล้วโดนสวนครับไปที่เดโตเอนโซเฟอร์นันเดส
Fernandez. Hardly anything between the sides.
ลาเวีย คือมาที่ชา ลบา
The score is one nil.
กานาโชครับ กานาโชล้มไป แล้วครับฟรีคิกเชลซีครับ
The ball is a foul. Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
อาริเจมส์ครับ
Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
เปิด มาลูก นี้ไม่มีใคร ครับยังเป็นบอล
One wrong move now, and he's in trouble.
ของเชลซีครับเตะมุมครับ มาลุ้นกันครับลูกนี้ เล่น สั้นเอนโซเปิดมาโขกลูกนี้ยังไม่ได้ครับ
He'll take it short. Into the middle.
แล้วไม่ออกหลังด้วยครับสามสิบเอ็ดนาทีนำอยู่ หนึ่งศูนย์
Safety.
เอสเจมได้บอลเจมเปิดมาให้กานาโชล็อกแล้วกานาโชหาช่อง
Forward it comes.
ปั่นโค้งเรียบร้อยครับโอ้โห
It's one! Back of the net!
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอเลฮันโดกรานาโช
Themselves an equaliser.
โอ้โหดูลูกนี้ครับ โอ้โหยิงสวยมากครับปั่นโค้งนอกกรอบครับ โอ้บอลเสียบ
That really was a thing of beauty.
สามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ
Curled in effortlessly.
ยิงประตูอีกแล้วนะ ครับสำหรับกานาโชครับ
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
โอ้โห ยิงประตูกับแอสซิสต์ต่อ เนื่องเลยครับ ปีกซ้ายขาประจำของเชลซีครับหาตัวเจอแล้วครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับปั่นโค้งโอ้โหแล้วดูบาฟสก้านี่พุ่งช้ากว่าเห็นได้ชัดเลยครับ แต่ลูกนี้ทิศทางนี่ได้หมดเลยนะครับน้ำหนักทิศทางนี่ อยู่ในเกณฑ์แบบเข้าประตูเลยครับดูครับจับบอลล็อกขวาแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โห สะบัดหน้าเท้านิดเดียวครับ เอาละครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับตีเสมอจนได้ครับ นาทีสามสิบสาม ครับ
Chelsea grab the equaliser and we're all square. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback.
ยิงสวย พอๆกันครับฟรีคิกของเบอร์ลี่ ก็สวยครับ
And this is thoroughly merited.
เอสโด มาที่
I mean,
คูคูเรยา
now they can go one better, possibly.
กานาโช ไหลมาทางซ้าย ที่ชัวเปโดครับ
And it's played forward.
แหมบอลออกหลังไปแล้วครับไม่ทันครับ
Kick.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสกอร์ครึ่งแรก
Fofana.
เปโดเนโต ให้มาที่เอนโซ
Fernandez.
เอนโซเฟอร์นันเดส เอ้า ยังไงครับโหสกัดออกมา
Fernandez drives it forward.
เกือบผิดเหลี่ยมครับจังหวะนี้กาเล่น ให้มาที่เอสเตฟ เอสเตฟ
Goes direct to the front line.
โยนมา ลูกนี้หม่ง
Well positioned to make that interception.
สกัดออกไปครับ มาครับ เจม ชาโลบา
Chalobah.
ไกเซโด ลาเวีย เอนโซเฟอร์นันเดส
Fernandez.
ลาเวียโดน กระแทกฟาวครับจังหวะนี้ครับ
He's taken the mark on the challenge.
โอ้โห จังหวะนี้โดนกระแทกไปครับ ตัวเล็กกว่านะครับแม่ ดุดันจริงๆครับ ฟอสเตอร์ ห้านาทีสุดท้ายครับครึ่งแรก คูคูเรย่าให้มากาเซโด คูคูเรย่า กานาโช
Oh, he's been forgotten there.
เอ้า โอ้โหลงไปในจุดโทษครับนึกว่าโดนจุดโทษซะแล้วนะครับเบอร์ลี่นี่เฮเลยครับแม่กองเชล อ่าครับมงโขกลูกนี้มงเช็ดมาอุ้ยยิงโอ้โห ปัดชนเสาหรือชนคานเนี่ยต้องดูก่อนครับ
Well, as Tesco
จังหวะ จอไปโดนะครับ
just received an A plus grade.
แล้ว สอยแถวสองเนี่ยเป็นเนโต้ครับนี่ครับมงเช็ดมาครับจอไปโดแล้ว โอ้โหปัดมือเดียวนะครับเปโดเนโต้ซัดเต็มข้อเลยครับ โอ้จอไปโดมงเช็ดมาก่อนครับแล้วก็เปโดเนโต้ซัดด้วยขวาครับ อ่ายังได้เตะมุมครับจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์ของบอลในเจ็ดสิบ สามสิบนะครับค่อนข้างขาดลอย
Played it short.
ไกเซโดคืนมาลิสเจมโยนมาเนโต้คนสุดท้ายเป็นเอนโซครับมงมา เปิดมาโขกลูกนี้ super save ซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหจะไปดู
Even clear.
โอ้โขกจ่อๆลูกนี้ดูบาสก้าเซฟไว้ได้
It away.
แล้วเป็นบอลเชลซีอีกแล้วอ้าวได้สวนบ้างครับสำหรับเบอร์ลี่ วอล เกอร์
Kyle Walker. Walker goes looking.
อ่าละครับครึ่งแรกนี่หมดแล้วนะครับทดสองนาทีเท่านั้นเองครับ มาที่ลิสเจม เจมให้มาที่ลาเวีย
Referee's given the throw.
บอลออกไปครับแม่จังหวะนี้ ยังเหลือประมาณสิบกว่าวิครับครึ่งแรกโกชูบูให้มา แล้วสินเป่าจบครึ่งแรกครับ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
Brings the first half to a close. What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
ลีนำก่อนนะนาทียี่สิบห้าจากฟรีคิกแล้ว ก็กานาโชมายิง ตีเสมอนาที สามสิบสาม โอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับหนึ่งต่อสี่ครับ
Nothing to separate them. The score one one.
ก็ค่อนข้างชัดเจนครับขาดลอย มาครับมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
Period then underway.
เอาจอร์แดนเชวี่ลงมาแทนโอโกชูวูครับเติมแดนกลางครับสำหรับเบอร์ลี่
Cucurella.
โคคูเรย่าครับ
Lovely bit of skill.
ล็อกมาลูกนี้ไม่ผ่านคาร์เลนครับ
Foster.
เลียมฟอสเตอร์
Edwards,
เอ็ดเวิร์ด
scorer
โอ้โหไปโดนรวบไปลูกนี้
Jojo
แล้วเป็นเบอร์ลี่ครับมาต่อ
Enter.
ลูคัสปีเลส
Get it forward.
ส่งมาฟอสเตอร์ วอลเกอร์ครับให้มา วอลเกอร์แตะขวามาที่เอ็ดเวิร์ดแล้วจังหวะนี้ต้อง
Available out wide.
cross นะครับ cross มาโอ้โหเป็นเตะมุมครับไปโดนกองหลังออก เอ้าเตะออกไปเองนะครับโอ้โห อย่างพลาดเลยครับ โฟฟาน่า
Fana drives it forward.
ลิสเจม ลาเบียให้มาที่เนโต้ครับ
Pedro Neto with a delicate ball.
เนโต้โอ้ไม่
Fernandez
ผ่านเอสเตฟเตะทิ้งออกข้างไปเลย
to get on the end of this.
ครับทุ่มมาครับลิสเจม เปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยหกสิบแปดต่อสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
Loses his balance and loses the ball.
เปโรเต โน่ครับ มาที่ลิสเจม เจมมาที่เอนโซ ไหล มากานาโช
Fernandez with the cross.
เลยไปหมดครับ อย่างหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
Attempt, Peter, we've seen at one of those
วอลเกอร์ โยนยามา
passes just to spread the play.
มาร์คคูคูเรยะ ไปไม่ได้ครับต้องคืนมาครับ ลาเวีย โยกมาทางซ้ายที่อาเรฮันโดกลานาโชครับ
Glued to his feet.
คูเรยะให้มาเนโต
Pedro Neto.
ลาเวีย ลาเวีย บล็อกสวยยังไง
Great strength to his opponent.
แหมไปเสียบอลให้กับ
Yes, the uh, referee's given it.
มาแล้วครับ ทางซ้ายลูคัสปีเลส ลูคัสปีเลสครับ แอนโทนีโอ้โหบอลไม่ไม่ถึงเลยครับแหมเพื่อนเบอร์ลี่มาการเซ็งเลยครับ
That will come to
โฟฟาน่า
Fofana. Caicedo. Fofana gets it forward.
บาเมสปรีครับให้มา
Oh, they could break here.
เอาละครับเปิดมาไม่ผ่านนะครับ
Hoists it forward. And it's played forward.
กานาโชครับให้มาโชลบา
Caicedo. sixty minutes played.
เนโต มาแล้วครับลาเวียโอ้ไม่ผ่านนะครับ ฟอสเตอร์
Someone looks like he's in need of protection here. Well, he's the spearhead to the attack and they need to blunt his chances.
วอลเกอร์มาครับ โอ้บอลไม่ถึงเลยนะฮะ
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
ขอกันไปก่อนครับ หาช่องอยู่ ครับจังหวะนี้
Look, the game is full of ifs and buts. If only the, the pass could have completed its journey.
ลาเวียตัดได้ครับ มาต่อจังหวะนี้ครับ กานาโชไล่
And here's Fernandez.
ไหลมาเอ้าแล้วโดนทำฟาวไม่ฟาวด้วยครับ
Cullen.
กาแล่นมาครับทำชิ่งอาจจะให้เลนฟอสเตอร์ไม่ผ่าน
Into it.
ตามประกบติดเลยครับ
To a promising.
มาครับโฟฟาน่า
Fofana.
Pedro Neto.
มาแล้วครับเอนโซ
Out to the right.
มาแล้วครับเจ มเปิดมาโขกลูกนี้
Buccaneering run from the defender. Intervention was very necessary.
ยังไม่ได้ครับอ่า
He's got rid of that. Caicedo.
มาครับ คุริยาเปิดมา อือพยายามจะทำเกมบุกเข้ามาครับเชลซี แทบจะพักสนามบุกเลยครับ นาทีเจ็ดสิบแล้วครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับของครึ่งเวลาหลังครับเหลือประมาณยี่สิบนาทีครับ
Forward it goes. Anthony.
แอนโทนี เอ้าจับบอลไม่ดีเองครับเบอร์ลี่
Play.
เสียทุ่มให้กับเชลซีครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับเอาบลานส์มาแทนฟอสเตอร์ครับ เปลี่ยนศูนย์หน้าครับเฟรมิงครับลงมาแทนฮานิบาลเมสปรีครับ มากิวครับลงมาแทน
Caicedo.
เฟรจาเบโดครับศูนย์หน้าเชลซีเป็นกองหน้านะครับ
Chalobah.
บอลเสมอหนึ่งหนึ่งต้องการประตูครับมาที่กานาโช กานาโช ไหลมาที่เอนโซ
Fernandez.
คืนหลังมา กาเซโด
Caicedo.
มาครับสวยครับจังหวะนี้กานาโช ยังไงครับแตะมากาเซโด ล็อกมาลาเวีย ลาเวีย บังดีครับออกมาที่เจม ลาเวีย
Pedro Neto.
เนโต้ครับ
Pedro Neto.
เนโต้ไขว้สวยเราได้โขกมากิว
And he's there to clear it.
สิบนาทีสุดท้ายครับ โอ้ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วเชลซีมาเสียทุ่มด้วย
Burnley making another change here.
เอาบ ราฮิลครับลงมาแทนคาเลนครับ เปลี่ยนกองกลางนะครับสำหรับเบอร์ลี่ ของบอลน้อยกว่าครับ แต่สกอร์ยังเสมอ หนึ่งหนึ่ง อ้าวมงเช็ดมาลูกนี้ยังไงครับต้องมงทิ้งออกไปแล้วเป็นวอลเกอร์
It back again.
วอลเกอร์ได้บอลขึ้นมาเชฟวี่โถนเสียบล่วงไปผู้ตัดสินเป่าฟาวครับ มากิวครับ
Well, that looks like a final warning. Still no card.
มากิวโอ้โหไม่โดนใบนะครับแค่เตือนนะฮะโอ้โห ถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่โดนเหลือง เชฟวี่ครับ โดนเสียบล่วงไปเลยครับ เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ เอสเตวาวิลเลียมครับลงมาแทนเปโดเนโตช่วงท้ายเกมครับเอามากูลงมาแทนเอนโซด้วยครับ กานาโชยังอยู่นะครับอ่า เก้านาทีสุดท้าย หนึ่งต่อหนึ่ง
Kyle Walker.
วอลเกอร์ วอลเกอร์มาลูกนี้โดนเสียบล่วงไปเลยครับ
About it.
บราฮิล นึกว่าถูกฟาวเนี่ยโอ้ยเป็นวอลเกอร์นะครับ เจอกับกานาโชครับ เชบี้ครับจะโยนเข้ามา เปิดมาลูกนี้หม่งเช็ดลูกนี้แม่หม่งโชกไป จังหวะนี้ครับเชลซีเอสเตวาวครับคือหลัง
Showing a new level of intensity at this stage.
โฟฟาน่า
They're calling on all their resources.
แล้วครับหกนาทีสุดท้ายครับ ลาเวียตอกมาที่อามาครู วิลเลียมครับ
James.
เจม ไหลมาที่ลาเวีย
Is intriguing.
อามากูครับ
Next goal critical.
คืนมาห้านาที
It's a very open game.
สุดท้ายครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
Exciting watch. There are no signs of nerves or, or caginess from either team.
โอเช ลซี บุกทั้ง เกมครับ
This pitch.
มาแล้วครับโมกูปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าครับเอสเตวาว
He's asking
เอสเตวาววิลเลียมแปะเข้ามาด้านในโดนสกัดไว้ก่อนเจบี้ เชบี้คืนมาที่เกเดล
Both sides
แปะออกมาเอ้าไม่ดีครับ
for a
ลิดเจมไหลมามากิวพลิก
chance
มากิวยังไงแล้วเป็นอมอกูสัดลูกนี้ฉลับเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหชนะเลยหรือเปล่าครับ
This could
อมอกรูครับโอ้โห ยิงไปฉลับกองหลังของเบอร์ลี่ครับเข้าประตูไปเลยครับ
Big deflection.
โอ้โหนี่ครับ
Previous goals.
โอ้โหดราม่าท้ายเกมครับ โอ้โห
Substitution. Terrific move by the boss.
โอกาสนี้เยอะแยะมากมายไปหมดครับสำหรับเชลซี
Nuisance and see if
นี่ครับจังหวะผู้รักษาประตูจ่ายพลาดเองครับ แล้วนี่ครับจังหวะมาร์กิลจะยิงนี่ครับอามากรูได้บอลแล้วยิงไปฉลับกองหลังครับโอ้โห ฉลับหมายเลขห้าครับบอลเปลี่ยนทางครับอ๋อผู้รักษาประตูไม่ทันแล้วครับ นี่ครับจังหวะง้างไกลยิงลูกนี้ครับผ่านคนแรกแล้วไปโดนคนสองครับโอ้โหดู
Couple of changes then in quick succession.
โอ้แล้วเปลี่ยนตัวครับเอาตัวเซ เบ้ลงมาแทนลูคัสปีเลส
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
ครับ โอ้แล้ว เหลือ เวลา นิดเดียวนั่นเอง ครับ โอ้เชลซีนี่ถ้าจบ สองหนึ่ง นี่เจ้าตัวนี่ จะขอไปขึ้นอันดับอยู่อันดับสองชั่วคราวเลยนะครับ
They hold out.
แต้มจะมีเป็น ยี่สิบสาม คะแนน
I feel I've got to stress that there's still time for another, so can't be too presumptuous yet.
ตามหลังอาร์เซนอล สามแต้มแล้วแต่แข่งมากกว่านัดหนึ่ง แล้วทดแค่สองนาทีเท่านั้นครับ
No, that's not the ball he wanted.
วอลเกอร์โยนมาจังหวะนี้ก็หม่งเช็ดมา โฟฟาน่า ชาโลบา ไคเซโด ให้มาที่คูคูเรยาครับ มาแล้วครับจังหวะนี้เอสเวิร์ด จะได้คืนหรือเปล่าครับจังหวะนี้เราโดนชนไปครับอ่าแล้วเป็นบอลทุ่มครับ
Whistle's gone, and they've got
เอ้าฟาวครับโอ้โหมีปากเสียงกันครับ
clearly taken issue here, and things are threatening to boil over.
เป็นฟรีคิกของเบอร์ลี่ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าฟาวใครเนี่ย เอาละครับมาลุ้นกันครับประตูนี้ โยนเข้ามาลอยย้อยโขกเช็ดมายังไงครับเฟรมิง เฟรมิงเก็บได้เปิดมาอีกครั้งแล้วโขกออกมา แล้วผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อครับแอนโทนี แอนโทนีช้าไปแล้วครับเชวี่ยังไม่หมดเวลาครับเฟรมิงเฟรมิงเปิดเข้ามาติดบล็อกลูกนี้โฟฟาน่าโขกมายังเป็นตัวเซเบอ้าวแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โห เชลซีเฉือนเบิร์นลี่สองต่อหนึ่งครับ นี่ครับกรานาโชครับคว้า Man of the Match ไปครองครับ โอ้เชลซีขึ้นที่สองชั่วคราวนะครับ
Find the solution for those wide defensive positions.
ยี่สิบสามแต้มครับ
Just not good enough on so many levels.
นี่ครับ โอกาสยิงเนี่ยหกต่อหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ